อดทนไว้ ลงแม้วัน
ของหน่วยให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามนโยบายดังกล่าว โรงเรียนนายสิบทหารบก จึงได้จัดพิธีปลูกป่า ครอบครัวต้นไม้น้อมเกล้า ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา โดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์กล้าไม้จาก สถานีเพาะชำพันธุ์กล้าไม้อำเภอชะอำ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จ สอง เพื่อปลูกฝังทัศนคติ การอนุรักษ์และสร้างจิตสำนึกมลพิษ ห้า เพื่อเป็นสถานบก กล่าวเปิดพิธีปลูกป่าครอบครัวต้นไม้น้อมเกล้า ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก
ก็ดีใจนะที่พวกเรามากันเยอะนะ มากันเยอะ ก็เป็นสิ่งที่เราแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรารองบาทของพระองค์ท่านเนี่ย ในหนึ่งปีเนี่ย จะมีหนึ่งครั้ง นั้นสิ่งที่เราที่จะตอบแทนพระองค์ท่านได้ ก็มีหลายๆกิจกรรมนะที่เราทำ แต่กิจกรรมในวันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนี่แหละที่เราที่จะ ตอบแทนนะกตัญญูกตเวที ที่ท่านได้ ดูแลเรา ทำไมที่ผบ.บอกทำไมต้องดูแลเราอ่ะใช่ไหมเพราะท่านเป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพ่อของแผ่นดิน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เรามาอยู่ได้ตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นลูกเราครอบครัวเรา ล้วนแต่ มาจากภาษีของราษฎรทั้งนั้นแหละ นะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเนี่ย แล้วก็มาดูแลพวกเราเนี่ย ก็เป็น ภาษีของราษฎรและภาษีเนี่ยมามาจากไหนล่ะ ใช่ไหม ก็เป็นในเรื่องของการบริหารจัดการแผ่นดิน แล้วพระองค์เองเนี่ยก็เป็นผู้เราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในหลายๆด้านเพราะพระองค์ได้สืบสาน จาก บุรพกษัตริย์ ที่ผ่านมาในอดีต เมื่อเรามีเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติเนี่ย เราควรจะทำจริงจังได้แล้ว นะ ในยุคปัจจุบันในโลกมันเปลี่ยนไปเมื่อก่อนมันเป็นสังคมปิดนะคำว่าสังคมปิดก็คือ ระบบมันปิดอ่ะ ข้อมูลข่าวสารมันไม่ค่อยกว้างไกล ก็อยู่ในวงแคบๆแต่ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลข่าวสารมันกว้างไกล แป๊บเดียวนะเราถ่ายรูปภาพเนี่ยเราลง Facebook ก็ดีลงเน็ตก็ มันถ้าเรามีโอกาส ที่ดีพลิกกลับมาสู่ในสิ่งที่ดีๆและผบ.ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ ทุกๆคนให้ความสำคัญต่อพ่อหลวงของเราแล้วก็มาร่วมมือร่วมใจ เพราะสิ่งที่ทำในวันนี้มันไม่ใช่ดีต่อ ประเทศชาติบ้านเมืองอย่างเดียวนะ มันดีต่อ ตนเองคือครอบครัวเราด้วยตัวเราด้วยครอบครัวเราด้วยแล้วก็สังคมประเทศชาติ ด้วยนะครับ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวาระ โอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหกพรรษา ณ บัดนี้
พิธีนะครับผู้ควบคุมแถวก็จะสั่งแสดงความเคารพประธานในพิธี หลังจากนั้นท่านหัวหน้าหลังจากนั้นก็จะร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและก็เพลงสดุดีมหาราชา ผู้ควบคุมแถวก็จะแสดงแสดงความเคารพประธานนะครับเปิดก็จะ เรียนเชิญได้ร่วมปลูกต้นไม้ครับตามจุดที่ได้กำหนดเอาไว้ ครับข้างในจุดนะครับถ่ายภาพด้านหน้า พื้นที่ปลูกก็จะมีภายในสวนน้ำนะครับสวนน้ำก็จะได้ ขุดหลุมเอาไว้อยู่นะครับก็แยกย้ายกันปลูกตามพื้นที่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 กำหนดไว้นะครับที่กำหนดไว้ในแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยแต่ละส่วนนะครับ
เอาออกเลย ลอยออกเลย
สวนน้ำอ่ะ นักเรียนไปปลูกในเลยนักเรียนมีหลุมอยู่
เต็มสวนเลย
ไม่ได้เดี๋ยวก็ไม่มีที่จัดงาน
เอาไปที่ ภายในสวนน้ำเลย
เข้าไปเลยปุ๊บ
รับรองตายยากแน่
ครับผม เนี่ยนี้จดปลูกตั้งแต่สิบสองสิงหาครับ ปลูกคราวที่แล้วครับ อ๋อ นี่รดน้ำ ผมปลูกโน้นพี่ นะปลูกแถวตะแกรง
เออแล้วคนนั้น เรียนที่นี่จอครับ ตรงนี้ได้ต้น
เอาเป็นเหลี่ยมเลย
เอาน้ำครับ
รูปเป็น
หยิบเลยหยิบเลย
<laughs>
ทำไมเขาถ่ายคนหน้าตาดีไง แล้วเรา พี่สองคู่ผู้ชายคุณคู่คู่ ขนาดในหุยคู่พระราชินีเลยแล้วทำไมคนจะคู่ไม่ได้วะ
ตายโอ้ เออนี่ดิเออ
มาลายต้นมาลายต้น
เออ โอ้ทีวีด้วยเนี่ยนะ